สวัสดีค่ะ ดิฉันโสสุดานิติพันธ์ ขออธิบายนโยบายที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสาม นะคะ สถานศึกษานำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการศึกษา เราเชื่อว่าสถานศึกษาทุกแห่งนะคะ มีการนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนจากตัวชี้วัดนี้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะทราบได้อย่างไรว่า สถานศึกษานำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพ เราจึงใช้มาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกล การจัดการเรียนรู้ด้วยการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี และการเรียนรู้ด้วยการจัดการศึกษาทางไกล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที มาเป็นเกณฑ์พิจารณาระดับคุณภาพตามตัวชี้วัดนี้นะคะ ตัวชี้วัดนี้ประกอบด้วย สอง ตัวชี้วัดย่อยค่ะ ตัวชี้วัดย่อยที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ ติดตามประเมินผลเฉพาะสพปเท่านั้นนะคะ เป็นการประเมินผลระดับคุณภาพ เกณฑ์การประเมินผลระดับคุณภาพจะแบ่งออกเป็น ห้า ระดับคุณภาพค่ะ คำอธิบายคุณภาพเมื่อเราเริ่มที่ระดับที่ ห้า มีเกณฑ์การประเมิน สี่ ข้อในระดับคุณภาพนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ โรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด ที่ได้รับจัดสรรอุปกรณ์ ดี แอล ที วี มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป และข้อ สอง โรงเรียนขนาดเล็กมีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกล ผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี อยู่ในระดับดีขึ้นไปตั้งแต่ร้อยละแปดสิบค่ะ ข้อ สาม นะคะ โรงเรียนขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่พิเศษในสังกัด ที่ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์ ดี แอล ไอ ที มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป ข้อ สี่ ค่ะ โรงเรียนขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และขนาดใหญ่พิเศษในสังกัด ที่มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที มีผลการประเมินตามมาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที อยู่ในระดับดีขึ้นไปตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป เท่ากับว่าการที่ท่านจะได้คุณภาพระดับ ห้า ท่านจะต้องผ่านเกณฑ์ทั้ง สี่ ข้อตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไปนะคะ เกณฑ์การประเมินคุณภาพระดับ สี่ ท่านจะต้องผ่านทั้ง สี่ ข้อ ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ระดับ สาม ร้อยละหกสิบขึ้นไป ระดับ สอง ร้อยละห้าสิบขึ้นไป จนถึงระดับ หนึ่ง ค่ะ มีข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้ง สี่ ข้อ ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบนะคะ มาตรฐานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี และมาตรฐานการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที มาจากมาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกลของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งในปีนี้นะคะ จะมีการปรับปรุงมาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกล จะแล้วเสร็จประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ สพทจะแจ้งและให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดาวน์โหลดเล่มมาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกลได้ที่เว็บไซต์ ดี แอล ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ เพื่อดำเนินการติดตามและประเมินผลมาตรฐาน การจัดการศึกษาทางไกลระดับเขตและระดับสถานศึกษาต่อไปเพื่อรายงานนะคะ ในส่วนของข้อมูลสารสนเทศที่ท่านจะต้องรายงานก็จะมีวิธีการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาค่ะ วิธีการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่ของท่านดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำเทคโนโลยี การศึกษาทางไกลมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะแยกออกเป็น สาม ข้อย่อยนะคะ ข้อ หนึ่ง ค่ะ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โดยท่านเขียนถึงการนำแผนงานโครงการไปสู่การปฏิบัติอย่างไร ระบุขั้นตอนการดำเนินโครงการกิจกรรมที่ลงสู่สถานศึกษาและผู้เรียนนะคะ ว่ามีโครงการอะไรบ้าง และแต่ละโครงการท่านดำเนินการอย่างไร สนับสนุนโรงเรียนในเขตพื้นที่ของท่านดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ และมีผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจน เช่น ท่านดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาทางไกล ดี แอล ที วี โดยในการทำงานของท่านมีคณะกรรมการขับเคลื่อนและสร้างความเข้มแข็ง ท่านเขียนถึงคณะกรรมการมีหน้าที่อย่างไรบ้างในการดำเนินโครงการ ท่านมีเครือข่ายในการดำเนินโครงการ ใครบ้างที่เป็นเครือข่ายของท่าน และได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายของท่านอย่างไรบ้างนะคะ ให้ท่านเขียนอธิบายทุกขั้นตอนที่ท่านดำเนินงาน เพื่อให้ผู้อ่านหรือผู้กลั่นกรองเข้าใจในการปฏิบัติงานของท่านค่ะ ข้อ สอง นะคะ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที วิธีเขียนก็จะเหมือนหรือคล้ายกับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี คือระบุขั้นตอนการดำเนินโครงการกิจกรรมที่ลงสู่สถานศึกษาและผู้เรียน ว่ามีโครงการอะไรบ้าง และแต่ละโครงการท่านทำอย่างไรบ้าง สนับสนุนโรงเรียนในเขตพื้นที่ของท่านอย่างไรบ้างนะคะ ข้อ สาม ค่ะ การนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนในรูปแบบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่การจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษาทางไกล เช่น ท่านดำเนินโครงการจัดการเรียนการสอน coding ค่ะ ท่านก็สามารถเขียนอธิบายถึงขั้นตอนการดำเนินงานให้ชัดเจนค่ะ ต่อไปเป็นผลการดำเนินงานนะคะ ผลการดำเนินจะแยกเป็นเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ เชิงปริมาณค่ะ โรงเรียนในสังกัดของท่านมีทั้งหมดกี่โรง โรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดของท่านจำนวนทั้งหมดกี่โรง ได้รับจัดสรรอุปกรณ์จำนวนทั้งหมดกี่โรงคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี จำนวนกี่โรงคิดเป็นร้อยละ และข้อโรงเรียนขนาดเล็กที่มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี อยู่ในระดับดีขึ้นไปจำนวนกี่โรงคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ เราจะได้ภาพรวมร้อยละ มาจากการเก็บข้อมูลในตารางที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ การเก็บข้อมูลในตารางที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นี้จะจำแนกขนาดโรงเรียนค่ะ ซึ่งการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี จะเก็บข้อมูลเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็ก และการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที จะเก็บข้อมูลโรงเรียนขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และขนาดใหญ่พิเศษค่ะ ตัวอย่างการกรอกข้อมูลนะคะ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โรงเรียนขนาดเล็กในสังกัดทั้งหมดมีจำนวน ห้าสิบ โรง ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ โรง และมีการจัดการเรียนรู้จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ โรงคิดเป็นร้อยละร้อย เมื่อเทียบจากจำนวนโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์นะคะ ร้อยละที่ได้จะใช้ตอบเกณฑ์คุณภาพข้อที่หนึ่งค่ะ โรงเรียนมีผลการประเมินตามมาตรฐานจะแบ่งเป็น สี่ ระดับ ระดับ หนึ่ง ปรับปรุง ระดับ สอง พอใช้ ระดับ สาม ดี และระดับ สี่ ดีมาก ในเกณฑ์ตัวชี้วัดนี้เราจะนับผู้เรียนระดับดีขึ้นไป รวมจำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบ โรง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด โดยเทียบจากจำนวนโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้นะคะ ร้อยละที่ได้จะใช้ตอบเกณฑ์คุณภาพข้อที่สองค่ะ ท่านคงสงสัยว่าทำไมเราถึงนำโรงเรียนทั้งหมดหรือโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์มาเทียบในการคำนวณ เพราะบางโรงเรียนได้รับจัดสรรอุปกรณ์แต่ไม่มีการจัดการเรียนรู้ หรือโรงเรียนได้รับการจัดสรรอุปกรณ์แต่ไม่ได้จัดการเรียนรู้ เราจึงไม่สามารถนำมาวัดผลประเมินตามมาตรฐานได้ค่ะ เราจึงใช้จำนวนโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้มาเป็นตัวเทียบหาค่าจำนวนร้อยละที่ได้ระดับดีขึ้นไปนะคะ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที เก็บข้อมูลโรงเรียนขนาดกลางขนาดใหญ่ขนาดใหญ่พิเศษ การเก็บข้อมูลก็จะเก็บเหมือนกับโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ แต่จะต่างตรงการประเมินการจัดการศึกษา ดี แอล ไอ ที เราจะนำผลรวมของโรงเรียนทั้ง สาม ขนาดค่ะ หาค่าจำนวนร้อยละ โรงเรียนทั้งหมดจำนวน ห้าสิบเจ็ด โรง ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์ทั้งหมด สี่สิบหก โรง และมีการจัดการเรียนรู้ทั้งหมดจำนวน สี่สิบหก โรง คิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ โดยเทียบจากจำนวนโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์นะคะ ร้อยละที่ได้จะใช้ตอบเกณฑ์คุณภาพข้อ สาม ค่ะ โรงเรียนมีผลการประเมินมาตรฐานระดับดีขึ้นไปทั้งหมดรวม สามสิบเจ็ด โรงนะคะ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสี่สาม โดยเทียบจากจำนวนโรงเรียนที่ได้มีการจัดการเรียนรู้ ร้อยละที่ได้จะใช้ตอบเกณฑ์คุณภาพข้อ สี่ ค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เมื่อนำไปเทียบระดับคุณภาพ ท่านจะอยู่ที่ระดับคุณภาพ สี่ ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานเชิงคุณภาพนะคะ เชิงคุณภาพจากการดำเนินโครงการกิจกรรมแล้ว ผลที่เกิดขึ้นในเชิงคุณภาพกับผู้บริหารครูเป็นอย่างไรบ้าง และส่งผลต่อผู้เรียนอย่างไร เช่น เมื่อท่านดำเนินโครงการกิจกรรมตามวิธีการดำเนินงานข้างต้นแล้ว ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรดีขึ้น มีทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ การเขียน จนผลการทดสอบ โอเน็ต เท่ากับหรือสูงกว่าระดับประเทศ โดยมีตัวเลขหรือผลของ โอเน็ต มาสนับสนุนการตอบนะคะ ในส่วนของปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดนี้ ที่พบในพื้นที่ของท่าน ท่านก็เขียนเข้ามาเพื่อการแก้ไขและพัฒนาต่อไปค่ะ ในส่วนของเอกสารหลักฐานอ้างอิงที่จะต้องนำส่งในระบบนะคะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่ใช้ประกอบการรายงานดังกล่าวมาข้างต้นของท่านนะคะ ประกอบด้วยตารางที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ค่ะ ที่มีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ โครงการการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที รายงานสรุปผลการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี รายงานสรุปผลการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที และเอกสารหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เห็นถึงการดำเนินงานที่ชัดเจนของท่านยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปในตัวชี้วัดย่อยที่ ยี่สิบสามจุดสอง ค่ะ ติดตามและประเมินผลเฉพาะสพม.เท่านั้นนะคะ เป็นการติดตามประเมินผลระดับคุณภาพ เกณฑ์การประเมินผลระดับคุณภาพจะแบ่งออกเป็น ห้า ระดับคุณภาพเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูที่คุณภาพระดับที่ ห้า นะคะ มีเกณฑ์การประเมินย่อย สอง ข้อในระดับคุณภาพค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ โรงเรียนในสังกัดที่ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์ ดี แอล ไอ ที มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไป และข้อสองค่ะ โรงเรียนในสังกัดที่มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที อยู่ในระดับดีขึ้นไป ตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไปค่ะ การที่เขตของท่านจะได้ระดับคุณภาพ ห้า ท่านจะต้องผ่านเกณฑ์ทั้งสองข้อตั้งแต่ร้อยละแปดสิบขึ้นไปค่ะ ระดับคุณภาพที่ สี่ ที่ สาม ที่ สอง และที่ หนึ่ง ยังใช้เกณฑ์ การประเมินคุณภาพเหมือนกับระดับคุณภาพ ห้า นะคะ แต่จะต่างตรงที่ระดับคุณภาพที่ สี่ ร้อยละเจ็ดสิบ ขึ้นไป ระดับ สาม ร้อยละหกสิบ ขึ้นไป ระดับ สอง ร้อยละห้าสิบ ขึ้นไป จนถึงระดับ หนึ่ง มีข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งสองข้อน้อยกว่าร้อยละห้าสิบ ค่ะ ในส่วนของข้อมูลสารสนเทศที่ท่านจะต้องรายงานนะคะ วิธีการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาค่ะ วิธีการดำเนินงานสำนักงานเขตพื้นที่ของท่านดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มี สอง ข้อย่อยนะคะที่ท่านจะต้องตอบคือข้อหนึ่ง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที โดยท่านเขียนถึงการนำแผนงานโครงการไปสู่การปฏิบัติอย่างไร ระบุขั้นตอนการดำเนินโครงการกิจกรรมที่ลงสู่สถานศึกษาและผู้เรียนว่ามีโครงการอะไรบ้าง และแต่ละโครงการของท่านดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะ สนับสนุนโรงเรียนในเขตพื้นที่ของท่านอย่างไรบ้าง เช่น โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาทางไกล โดยท่านมีคณะกรรมการในการดำเนินงาน คณะกรรมการมีหน้าที่ทำอะไรบ้างในการขับเคลื่อนโครงการนะคะ มีการนิเทศกำกับติดตาม ติดตามใคร ติดตามอย่างไร บ่อยแค่ไหนในการติดตาม ท่านก็เขียนเข้ามาให้ชัดเจน ถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่าเราจะเน้นให้ท่านเขียนวิธีการดำเนินงานให้ชัดเจนทุกขั้นตอน เนื่องจากเราไม่สามารถลงพื้นที่เชิงประจักษ์ได้ครบทุกเขตพื้นที่นะคะ เพื่อดูการทำงานของท่าน ดังนั้นท่านจะต้องเขียนให้คนอ่านเข้าใจถึงการทำงานของท่านให้มากที่สุดค่ะ ข้อ สอง ค่ะ การนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนในรูปแบบอื่นๆ ไม่ใช่การจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานการจัดการศึกษาทางไกล เช่น โครงการการจัดการเรียนรู้การสอนออนไลน์ ท่านดำเนินการอย่างไร กับโครงการนี้ดำเนินการกับใคร และผลที่ได้เป็นอย่างไร ในทุกๆโครงการนะคะ ที่ท่านดำเนินงานแล้วสอดคล้องกับตัวชี้วัดนี้ ท่านสามารถเขียนอธิบายถึงการดำเนินงานได้ทุกโครงการนะคะ ต่อไปค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณนะคะ สถานศึกษาในสังกัดทั้งหมดจำนวนกี่แห่งได้รับการจัดสรรอุปกรณ์จำนวนกี่แห่งคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที จำนวนกี่แห่ง คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ โรงเรียนในสังกัดที่มีการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาทางไกล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที อยู่ในระดับดีขึ้นไปจำนวนกี่แห่งคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ การเก็บข้อมูลในตารางที่ ยี่สิบสามจุดสอง นี้จำแนกตามขนาดโรงเรียนสถานศึกษาที่นำเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที ข้อมูลตามโรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และขนาดใหญ่พิเศษ ตัวอย่างการกรอกนะคะ โรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ และขนาดใหญ่พิเศษ การเก็บข้อมูลจะเก็บตามขนาดโรงเรียน แต่เราจะนำภาพรวมมาตอบเกณฑ์คุณภาพตัวชี้วัดนี้นะคะ โรงเรียนทุกขนาดรวมทั้งหมด ห้าสิบ แห่ง ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์รวมทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ แห่ง มีการจัดการเรียนรู้รวมทั้งหมด ห้าสิบ แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย โดยเทียบจากผลรวมจำนวนโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรอุปกรณ์นะคะ ร้อยละที่ได้จะใช้ตอบเกณฑ์คุณภาพข้อที่หนึ่งค่ะ มีผลการประเมินตามมาตรฐาน ซึ่งแบ่งเป็นเกณฑ์การประเมินเป็น สี่ ระดับนะคะ ระดับปรับปรุง รวมทั้งหมด ศูนย์ แห่งค่ะ พอใช้รวมทั้งหมด สี่ แห่ง ดี รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แห่งค่ะ และระดับดีมาก รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่งค่ะ ในในเกณฑ์นี้นะคะ ตัวชี้วัดนี้เราจะนับผู้เรียนระดับดีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ จะรวมทั้งหมด สี่สิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสอง โดยเทียบจากโรงเรียนที่จัดการเรียนรู้นะคะ ร้อยละที่ได้จะใช้ตอบเกณฑ์คุณภาพข้อ สอง ค่ะ และนำผลรวมร้อยละที่ได้พิจารณาเทียบระดับคุณภาพ จากตัวอย่างที่แสดงเมื่อเทียบระดับคุณภาพท่านจะได้ระดับ ห้า นะคะ การรายงานเชิงคุณภาพค่ะ จากการดำเนินโครงการกิจกรรมตามวิธีการดำเนินที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ ผลที่เกิดขึ้นในเชิงคุณภาพกับผู้บริหารครูเป็นอย่างไร และส่งถึงผู้เรียนอย่างไรบ้าง เช่น ท่านดำเนินโครงการการจัดการศึกษาด้วย ดี แอล ไอ ที เมื่อดำเนินโครงการแล้วครูสามารถออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการใช้สื่ออุปกรณ์การเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ และเขียนที่ดีขึ้นกว่าปกติ จนผลการทดสอบ โอเน็ต เท่ากับหรือสูงกว่าระดับประเทศ โดยท่านมีตัวเลขหรือผลของ โอเน็ต มาสนับสนุนการตอบเชิงคุณภาพนี้นะคะ ในส่วนปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาค่ะ ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากการดำเนินโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดนี้ ที่พบในพื้นที่ของท่าน ท่านก็เขียนเข้ามาเพื่อการแก้ไขและพัฒนาต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เอกสารหลักฐานอ้างอิงที่ต้องนำส่งในระบบ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่ใช้ประกอบการรายงานข้อมูลทั้งหมดที่ท่านรายงานเข้ามานะคะ ก็จะประกอบด้วยตารางที่ ยี่สิบสามจุดสอง ที่มีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ โครงการการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที รายงานสรุปผลการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐาน การจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ดี แอล ไอ ที เอกสารหลักฐานอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดนี้ ที่ท่านก็สามารถแนบเข้ามาได้ค่ะ เพื่อให้เห็นถึงการทำงานที่ชัดเจนของท่านยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสาม นี้ ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ